คือคำถามต่อไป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 
ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองแล้วนะคะ นี่ก็อีฟกับบิดาก็มายืนรอรับขบวนลูกเจี๊ยบกันอยู่ที่เดินทางไกลมาจากกรุงเทพกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นนะคะว่ารถขนส่งลูกเจี๊ยบนั้นจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ลูกเจี๊ยบที่เดินทางมาวันนี้จะมีสักกี่ตัวจะหน้าตาเป็นยังไงน่ารักสักแค่ไหนนะคะ
ค่ะเวลาตอนนี้นะคะฟาร์มไก่ตอนนี้ก็เงียบสงัดไปหมดเลย ไม่ใช่มีเพียงเราที่ตื่นมารอรับลูกเจี๊ยบนะคะ พี่ๆที่อยู่ในฟาร์มเขาก็ต้องรอรับด้วยเหมือนกัน ว่าวันนี้มารอลูกเจี๊ยบกันกี่คนนะเนี่ย
ยี่สิบสองคนค่ะ
โอ้ยทำไมมากันตั้งเยอะ
ก็ไก่มันเยอะค่ะ
อุปกรณ์รับลูกเจี๊ยบมีอะไรบ้างคะวันนี้ หน้ากาก รองเท้าบูทไม่เกี่ยวกับความเท่
ไม่ค่ะ
แต่เป็นเรื่องของ
ของความปลอดภัยความสะอาด
อ๋อค่ะ
พี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ทำไมลูกเจี๊ยบมาดึกขนาดนี้
เพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยเราจะเดินทางไม่ได้เพราะว่ามันมีผลกระทบเกี่ยวกับพวกอุณหภูมิอย่างเงี้ยมีผลกับตัวไก่เกิดสภาวะที่เขาเรียกว่าสเตรสหรือความเครียดถ้าเกิดว่าเครียดมากหรือว่าเจออุณหภูมิที่ร้อนเนี่ยมันจะเกิดภาวะ สูญเสียน้ำการฟื้นตัวของลูกไก่เนี่ยจะช้าจะช้ามากเลย
เหมือนกับว่าเขาอ่อนเพลียไปเพราะว่ามันร้อน
ครับผม
อ๋อค่ะ
อย่างนี้เวลาลูกเจี๊ยบเดินทางมาก็ต้องเป็นกลางคืนทุกครั้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าตอนนี้รถลูกเจี๊ยบจะมาแล้วนี่ใช่ไหมคะ
ครับ
ที่ที่เห็นข้างหน้านะคะก็คือรถลูกเจี๊ยบเป็นตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่มากเลยนะคะเดินทางเข้ามาแล้วถึงแล้ว พี่คะ
ครับผม
ทำไมรถต้องเป็นอย่างเงี้ยปกติแล้วจะเห็นรถไม่ใช่รถแบบเป็นเล้าไก่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ รถที่เป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าเราต้องการที่จะควบคุมอุณหภูมิภายในแล้วภายในตัวรถเนี่ยแล้วก็ความชื้นให้เหมาะสมจนกว่าที่จะมาถึงเล้าเรา
คือคือข้างในนี้มีเครื่องปรับอุณหภูมิด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
จะเริ่มกระบวนการรับลูกเจี๊ยบเข้าเล้ายังไงคะ
อันดับแรกเนี่ยก็ต้องมีการพ่นยาฆ่าเชื้อก่อน
อ๋อใช่ไหมคะ
ครับผมเพื่อป้องกันเชื้อจากภายนอกเข้าสู่ฟาร์มเรา
อย่างยากกว่านี้จะตามลูกเจี๊ยบเข้าไปในเล้าแล้วก็ถูกพ่นเหมือนรถเลยหรือเปล่า
ใช่ครับรถที่เข้าก็ต้องผ่านสเปรย์เหมือนกันครับ
อ๋อ
ปลอดเชื้อพร้อมรับลูกเจี๊ยบแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะทันทีที่ประตูของรถคอนเทนเนอร์เปิดออกเนี่ยเราก็จะเห็นว่าข้างในนี้นะคะ จะเต็มไปด้วยกล่องกระดาษ
ลังใส่ลูกเจี๊ยบนะคะเต็มไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็กำลังขนส่งลำเลียงกันวุ่นเลยนะคะ
อืม ค่ะก็จะมีพี่ๆที่อยู่ที่ฟาร์มนะคะ มารอรับลูกเจี๊ยบนะคะ พี่ข้างบนก็จะทยอยส่งก็แบกกันคนละสองลังสามลังนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางเข้าสู่บ้านหลังใหม่นะคะ ค่อยๆอุ้มกันเข้าไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าขั้นตอนต่อจากนี้เมื่อลูกเจี๊ยบเดินทางมาถึงแล้วจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
นี่นะคะก็เป็นบ้านใหม่ของลูกเจี๊ยบนะคะ ก็จะเป็นกรง เหล็กสี่เหลี่ยมนะคะ เรียงชิดติดกันเป็นหลายร้อยกรงเลยอะค่ะ เข้ามาในเล้าที่อยู่ของลูกเจี๊ยบเนี่ย
ครับ
จะรู้สึกว่าอุณหภูมิจะร้อนมากเลย คือเรามีการปรับอุณหภูมิยังไงคะ
ใช่ฮะ ส่วนของโรงเรือนเนี่ยจะมีตัวฮีตเตอร์ซึ่งปรับอุณหภูมิตัวนี้ที่เราตั้งไว้ก็คือตั้งไว้ไม่เกิน
ค่ะ
สามสิบสี่ องศา
อ๋อ
ทำไมถึงต้องเป็น
ครับผม
สามสิบสี่ องศา
ช่วง สามสิบสี่ เนี่ยมันก็เหมือนกับที่มันอ่ะอยู่อยู่ในตู้เกิด อุณหภูมิของมันอ่ะจะอยู่ในช่วงนั้น มันก็จะค่อยลดลงมาตามอายุตามวันขึ้นมา
อ๋อ แล้วเราจะต้องจัดการกับลูกเจี๊ยบเหล่านี้ยังไงอะคะ
ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเช็คลูกไก่ทีละตัว
กล่องหนึ่งเนี่ยเขาจะใส่มาสักกี่ตัวคะ
กล่องนึงเนี่ยจำนวนตัวก็คือจะหนึ่งร้อยตัว แล้วก็จะมีตัวแถมเพิ่มขึ้นมาอีกสองตัว
ตัวแถม
ตัวแถมทำไมทำไมถึงมีตัวแถมด้วยอะคะ
ครับ อ๋อ ตรงนี้มันเป็นทางการค้าครับ คือเผื่อเปอร์เซ็นต์การตายให้เราด้วย
อุ้ยจับอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ย
ว้าว ตัวนุ่มมากเลยนะคะ โอ้ย น่ารัก
แล้วกรงที่อยู่เนี่ยลูกเจี๊ยบเขาอยู่กันกรงละกี่ตัวคะ
เอ่อจะอยู่ช่วงแรกนี่จะอยู่ที่สามสิบหกตัวต่อกล่องห้อง
สามสิบหก
ลูกเจี๊ยบน่ารักน่ารักที่เราเห็นทั้งหมดนี้มีอายุเพียงหนึ่งวันเท่านั้นค่ะ เรียกได้ว่าทันทีที่ลืมตามาดูโลก ก็ถูกจับใส่กล่องเดินทางไกลมาอยู่บ้านหลังใหม่กันแล้วนะคะ สาเหตุที่ต้องรับลูกเจี๊ยบอายุเพียงหนึ่งวันมาเลี้ยง ก็เพื่อต้องการให้พวกมันปรับสภาพกับที่อยู่แห่งใหม่ให้เร็วที่สุดค่ะ เพราะว่าลูกเจี๊ยบทั้งหมดนี้จะต้องอยู่ที่นี่จนเติบโตเป็นไก่รุ่นเลยแหละค่ะ
แล้วพอเราพอเรานับลูกเจี๊ยบเรียบร้อยแล้วว่าครบแล้วแล้วยังไงต่อไปคะ
ครับ แล้วต่อไปก็คือให้อาหารเลย
โอ
อืมแล้วแล้วอาหารที่จะให้ลูกเจี๊ยบหนึ่งวันนี่เป็นอาหารเป็นอะไรคะ
้
อาหารจะเป็นหัวอาหารเม็ดบี้ซึ่งมีขนาดเล็กหน่อย
พี่คะแล้วแล้วเวลาเราให้อาหารอาหารกับลูกเจี๊ยบเนี่ย คือธรรมชาติของของไก่เนี่ยเขากินได้เองเลยหรือเปล่าคะ
ก็กินได้เองเลยครับ
อืมก็คือพอ
เพียงแต่ว่าเราก็ต้องมีการกระตุ้นกัน
อ๋อโดย
นิดหน่อยคือมันเป็นเทคนิค
วิธียังไงคะ
โดยวิธีก็คือว่าอ่าอย่างอาหารเนี่ยฮะ เราก็จะมีการเคาะ
เคาะเคาะเรียก
เคาะเรียกแล้วก็เกลี่ยอาหาร
อ๋อ
ก็จะรู้ว่า เออ ถ้าเกิดว่าตัวหนึ่งมาจิกปุ๊บ มันจะมีเสียงดัง ทีหนึ่ง
อืม
พอเพื่อนมันได้ยินปุ๊บ มันก็จะลุมออกมา อ่า มาจิกที
แล้วกินน้ำนี่ต้องมีเทคนิคอะไร
การกินน้ำเนี่ยช่วงแรกเนี่ย เราก็ต้องมี การฝึกหัด
ต้องหัดกินน้ำด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เราไปกด
อ
กดที่หัวนิปืเปิลเนี่ย
ม
ค่ะ
พอมันเห็นปุ๊บ ก็จะมาจิกจิกตรงที่มือเรา
อ๋อ
อ๋อ
อ่า พอหลังจากนั้นเขากินน้ำเป็นปุ๊บเนี่ย เราไม่ต้องมาเคาะ
อืมก็เหมือน
อ่า เขาก็จะมา
เหมือนบอกว่าที่กินน้ำอยู่ตรงนี้นะให้มากินตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ครับ
อ๋อถ้าไก่ปกติก็แม่ก็จะสอน
อืม
ครับ
อันนี้เขาไม่มีแม่มาเราก็ต้องดูแลแทน
ใช่
เมื่อเจ้าลูกเจี๊ยบเติบโตได้ประมาณสี่วัน ก็ต้องผ่านขั้นตอนที่สำคัญนะคะ นั่นคือการถูกตัดปากค่ะ เห็นเครื่องตัดปากลูกเจี๊ยบแล้วก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ที่มีขนาดใหญ่โตเท่านี้ก็เพราะว่าตัวเครื่องจะต้องมีหม้อแปลงไฟฟ้า เพราะใบมีดที่ตัดปากต้องใช้ไฟฟ้าทำให้ใบมีดนั้นร้อนจัดเพื่อห้ามเลือดไก่ค่ะ ตรงใบมีดนะคะจะมีช่องเล็กๆสามช่องสำหรับปากไก่สามขนาด เวลาจะตัดนะคะ ก็จับลูกเจี๊ยบใส่ปากลงไปตรงช่อง แล้วก็ตัดค่ะ
โอ้ย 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 เหม็นไหมเลยค่ะคุณผู้ชม
โอ้ยปากกดไปเลยนะคะ
เงียบ เมื่อกี้ยังร้องเจี๊ยบเจี๊ยบอยู่เงียบไปเลยอะตัวที่สาม
การตัดปากสำคัญและจำเป็นสำหรับตัวไก่มากเลยค่ะ เพราะว่าธรรมชาติของไก่สายพันธุ์นี้นะคะ เมื่อโตขึ้นเนี่ยจะก้าวร้าวค่ะ ถ้าไม่ตัดปากก็จะจิกกันเองจนบาดเจ็บแล้วก็ถึงตายได้เลยนะคะ ที่สำคัญการตัดปากทำให้ไก่กินอาหารได้สะดวกแล้วก็กินได้มากขึ้นด้วยค่ะ
ปากจุ๊จู่ไปเลยอ่ะโอ้ยน่ารักไปอีกแบบหนึ่งเนาะคุณผู้ชมเนาะ เจ็บแท้